สวัสดีครับนักเรียนนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับแบบฝึกหัดที่สิบเก้านะครับ ในวิชาดนตรีสากลนะครับ โอเคนะครับไปดูในแบบฝึกหัดกันเลยนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ อ่านักเรียนดูโน้ตที่อยู่ข้างล่างคลิปนะครับ เป็นโน้ต สองบรรทัดนะครับสี่ห้องนะครับเหมือนเดิมนะครับ อ่า ดูห้องที่หนึ่งนะครับดูบรรทัดที่หนึ่งห้องที่หนึ่งนะครับเริ่มต้นด้วยเสียงมีนะครับ เริ่มต้นด้วยเสียงมีให้นักเรียนใช้นิ้วกลางนะครับในการกดเสียงมี นะครับ เสียงมีตัวแรกคือตัวดำนะครับ ส่วนตัวที่สองเนี่ย เป็นตัวขาว แล้วก็มีจุดอยู่ข้างหลังนะครับนักเรียนเขาเรียกว่าตัวขาวประจุด นะครับ ถ้ามี ตัวโน้ตแล้วก็มีจุดอยู่ข้างหลัง นะครับ จุดอยู่ข้างหลังนี่หมายความว่ายังไง จุดอยู่ข้างหลังนะครับแสดงว่า จุดนั้นน่ะ มีจังหวะ ครึ่งหนึ่งของตัวโน้ตที่อยู่ข้างหน้ามันนะครับ ตัวขาวปกติมันจะมีจังหวะสองจังหวะใน Time Signature สี่ สี่ นะครับถ้ามีจุดอยู่ข้างหลัง แสดงว่าโน้ตขาวประจุดนั้นมีค่าเท่ากับสามจังหวะนะครับ ครึ่งหนึ่งของตัวขาวก็คือหนึ่งจังหวะ บวกกับตัวขาวเข้าไปอีกสองจังหวะก็เป็นสามจังหวะนะครับนักเรียน โอเค นะครับแล้วเวลาเล่นส่วนโน้ตลักษณะนี้จะเล่นยังไงนะครับ ดูห้องที่หนึ่งนะครับห้องที่หนึ่งบรรทัดที่หนึ่ง จะเล่นลักษณะอย่างนี้นะครับส่วนโน้ตจะเป็น อย่างนี้นะครับ ห้องที่สองก็เหมือนกันนะครับห้องที่สามก็เหมือนกันนะครับบรรทัดที่สองห้องที่สี่ก็เหมือนกันเปลี่ยนแค่เสียงเฉยๆนะครับนักเรียน ส่วนโน้ตเหมือนกันเป๊ะนะครับ เปลี่ยนเสียงเฉยๆนะครับ ครูจะเล่นบรรทัดที่หนึ่งให้ฟังนะครับ ห้องที่หนึ่งกับห้องที่สอง นะครับ เล่นต่อกันแบบไม่มีจังหวะนะครับ ไป อ่าประมาณนี้นะครับ ส่วนโน้ตเหมือนกันทั้งสี่ห้องนะครับนักเรียนเดี๋ยวครูจะลองเล่นนะครับ บรรทัดที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับต่อกันนะครับบรรทัดที่หนึ่งนะครับเสียงมีนะครับกับเสียงเลในห้องที่สองนะครับพร้อม ประมาณนี้นะครับเอาไปดูในห้องที่สามครับบรรทัดสอง ส่วนโน้ตเหมือนกันนะครับนักเรียนแต่เสียงนะครับเป็นเสียงซอนนะครับให้เราใช้นิ้วก้อยนะครับในการกดนะครับนิ้วก้อย เสียงซอนนะครับ อาจนิ้วโน้ตอาจจะกระโดดนิดหนึ่งนะครับนักเรียน กระโดดจากเสียงเล นะครับไปเสียงซอน นะครับแต่ยังไม่เกินห้านิ้วนี้นะ ยังไม่เกินห้านิ้วนะครับยังไม่เกินห้าเสียง นะครับ ก็ ให้เราวางฟอร์มนิ้วไว้ แบบนี้เลยนะครับนิ้วโป้งเสียงโดนิ้วชี้เสียงเล นิ้วกลางเสียงมีนิ้วนางเสียงฟานิ้วก้อยเสียงซอนแบบนี้เลยนะครับ อ่ะมาดูนะครับเดี๋ยวครูจะเล่นนะครับตั้งแต่ห้องที่หนึ่ง จนถึงห้องที่สี่เลยนะครับ นักเรียนพยายามดูแล้วก็เล่นตามนะครับส่วนโน้ตจะเหมือนกันทั้งหมดนะครับ แต่เสียงโน้ตเปลี่ยนไปแค่นั้นเองนะครับพร้อมนะครับนับสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกครั้งหนึ่งนะครับหนึ่ง สอง สามไป ประมาณนี้นะครับนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สามไป เดี๋ยวจะลองเล่นใส่จังหวะนะครับนักเรียนเดี๋ยวเล่นไปพร้อมกันกับครูเลยนะครับพร้อมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกรอบหนึ่งนะครับสอง สาม สี่ อีกรอบหนึ่งนะครับนักเรียนพร้อมหนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนี้นะครับนักเรียน ส่วนโน้ตเนี่ยมันจะเหมือนกันนะครับ ก็คือ ห้องที่หนึ่งจะเป็นเสียงมี นะครับ มันเปลี่ยนแค่เสียงเฉยๆเสียงมีห้องที่หนึ่งเสียงเลห้องที่สองเสียงซอน ห้องที่สามบรรทัดสองนะครับ เสียงโดห้องสุดท้าย นะครับ บรรทัดที่สี่ นะครับ ส่วนโน้ตมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับนักเรียน ก็ ลองไปฝึกกันดูนะครับ ฝึกบ่อยๆนะครับ นักเรียนจะได้ชำนาญนะครับ โอเคนะครับสำหรับแบบฝึกหัดนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ